ก่งซะด้วย
กินเก่ง
เอากินสองคำเองมุดไปแล้ว
ยังยังยัง อะไรมากวนอีกแล้ว
เอามาแล้วมาแล้วตัวเก่าหรือเปล่า อู้เห็นแตงกวารีบเลยรีบเลยโอ้โหริวริวเลย
มาเร็วเร็ว
หนูชอบกินแตงกวานี่เองงำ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 
อื ม อ้าว
เคี้ยวหรือยังอ่ะ
อ้าว อืม เออกินน้ำก่อน
อย่าเพิ่งไปดิ
อ่ะ
มันมีตั้งหลายตัวนะไปไหนหมด
ใช่ แต่ตัวเนี้ยกิน
อ๋อตัวเล็กๆมันไม่กินเหรอ
โอ้โหกินกรอบด้วย กินเสียงดังด้วย อ่ะ
งำ
อื มอร่อยอร่อยอร่อย อ่ะ อืม มันอร่อยจริงๆนะ
เต่าหรือตะภาพน่าจะเต่าเนาะ
เต่าใหญ่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดินหาด้วยเดินหาด้วย
อ่ะอ่ะอ่ะ อื ม อ่ะหมดยัง ค่อยๆกินค่อยๆกินอ่ะ
งำ
รอตรงนี้นะเดี๋ยวไปเอามาให้อีกรอแป๊บนึง
ไปแล้ว บอกให้รอก็รอนะจ๊ะ นางรอขึ้นมารอแล้ว
เร็ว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 
อยู่ที่ตัวใหญ่
น้องเลี้ยงตัวเล็กก็ได้ อ้าว
มันมีสองตัว
อืม อ้าว อ้าวหล่นแล้ว
ค่อยๆป้อนค่อยๆป้อน
เนี่ยน้องเอาใหม่ลูกเดี๋ยวแต่เต่ากัดมือ
มาแล้วตัวใหญ่ขึ้นมาแล้ว
ห้ามทำอะไรน้องนะ
นั่งขา นี่ตัวนี้อยู่นี่แล้วลูกนี่ตัวนี้อยู่นี่แล้ว ชูคอรอแล้ว
ค่อยๆกิน
ให้ตัวเล็กด้วยลูกน้อง
หนูให้ตัวเล็กด้วย เอ้ยไหนน้องหันหลังไปทางนู้นก็ได้ลูกเออหันหลังไปทางนู้นก็ได้เออ อ้าว
อ้ำอ้ำ
กินดี
เชื่องดีเนาะ ตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ
ๆใช่ค่ะ อ่ะค่อยๆกิน ล้างก่อน หนูน้อง